นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ ถือว่าได้รับโปรโมชั่นดีๆจากร้านของเรานะครับ วันนี้ครับผมมี ของชำร่วยนะครับ ราคาประหยัดสำหรับลูกค้าที่จะซื้อไปแจกนะครับไม่ในงานสำคัญต่างๆ เช่น งานบวชงานแต่ง งานเกษียณหรือว่างานอะไรต่างๆ ตามเทศกาลนะครับ ที่ต้องการซื้อไปแจกให้กับคนที่มาในงานของเรา รับรองว่าคนที่ได้รับเนี่ย นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้เราก็จะพามาชมนะครับสินค้าของร้านเราที่ขายดีมากๆเลยก็จะเป็น เซตของชำร่วยแบบนี้นะครับ เราจะใช้ผ้าขนหนูนะครับ ขนาดเช็ดผมนะครับ เอามาทำให้ ม้วนแล้วก็ติดโบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันสวยแบบนี้เลย แล้วก็มีสีสันที่น่ารักนะครับ เป็นโทนสีหวาน แล้วก็แจกได้ทุกงานร้านเรานะครับ มีโปรดีๆก็คือจัดส่งฟรีตั้งแต่โหลแรกนะครับฟรีสติกเกอร์ให้ด้วย เราก็จะออกแบบให้แบบเสร็จครบเลยนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการติดด้านบนนี้นะครับ เอ่อตอนนี้อยู่ที่ราคา สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองประมาณ ชิ้นละประมาณ ยี่สิบ ไม่เกินชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทต่อโหลนะครับ ตามโปรโมชั่นที่ร้านเราจัดไว้นะครับมีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะครับ ก็ ผ้าที่เรานำมาใช้นะครับ ก็คือผ้าขนาดนี้ฮะนี่ สิบสี่คูณยี่สิบแปด นิ้วนะครับ ก็จะสามารถคล้องคอได้นะครับ ที่เห็นว่าเอ่อ มีหลายๆท่านเอาไปคล้องคอแล้วก็ซับเหงื่ออย่างนี้ได้ รับรองนะครับ ว่าซื้อจากเพจของเราเนี่ย ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับของชำร่วย สวยๆแบบนี้นะครับ ราคาประหยัดนะฮะโหลละประมาณ สองร้อยกว่าบาทส่งฟรี ถ้าสนใจก็ ดูที่ลิงก์ข้างใต้นี้เลย หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามกับเราได้นะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สินค้าราคาดีๆแบบนี้นะครับ ยังไงเจอกันครับ สั่งได้นะครับ บ๊ายบาย